สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ สำหรับการส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับ สำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าอยู่ภาคตะวันออกอีกแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่แถว นิคมบ่อวินนะครับ จังหวัดชลบุรี ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่การันตีว่าลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สามารถทำเรื่องกับที่ผมได้นะครับ เคสนี้ลูกค้า ทำเรื่องในรุ่นเกรดเกือบจะท็อปแล้วนะครับ เคสนี้ก็คือเป็นรุ่นรองท็อปสำหรับรถกระบะ ของ DMAX นะครับ กับรุ่น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด พี ก็คือท็อปสุดของรุ่นเกียร์ธรรมดาแล้วฮะ กับสีเทาแลมโบคันนี้ เคสนี้ลูกค้าทำเรื่องแล้วก็รอรถประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ กว่าที่จะได้ ขับรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมครับว่าการออกแบบของลูกค้าการดีไซน์สามีภรรยาคู่นี้นะครับ ว่าการออกแบบดีไซน์ที่เขาออกแบบการดีไซน์รถของเขาเนี่ย เขาดีไซน์แบบไหน แต่ก็คือเงื่อนไขที่เขาดีไซน์ก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ทางผมสามารถทำให้ลูกค้าได้นะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเงินนะฮะ ก็เดี๋ยวไปชมกันครับกับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์ แล้วก็รายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้ เคสนี้ลูกค้าเดินทางมารับรถเองนะครับที่โชว์รูม อย่างเคสนี้เดินทางมารับรถเองผมก็มีค่าเดินทางให้นะครับ อย่างเคสนี้ผมก็มีค่าเดินทางให้ สามพัน บาทนะครับ กรณีที่ลูกค้า เดินทางขึ้นมารับรถเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าอยากมาขับรถใหม่ป้ายแดงออกจากศูนย์เองนะครับ ก็ยินดีครับ ยินดีให้บริการนะ ก่อนอื่นอย่าไปชมนะฮะว่าการตกแต่งรถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ รับชมได้เลยครับผม
สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่นานๆผมจะได้ขายทีนะครับ กับรุ่นท็อปสุดของรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ กับคันนี้ฮะกับรุ่น แซด พี หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดานะครับ รุ่น แซด พี ก็เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วครับของรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ เพราะว่าเหนือจากรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น เอ็ม จะไม่มีเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับ กับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ การตกแต่งแล้วก็รถคันนี้ก็สีเทาแลมโบแบบนี้ผมพาเดินชมครับ กับการตกแต่งที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับคันนี้การตกแต่งก็คันนี้ลูกค้าเลือกโช้คอัพ ฝากระโปรงหน้าเป็นกระบอกสีแดงนะครับ ก็ สวยฮะคันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ ตรงนี้ก็คือเราจัดให้อยู่แล้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในการ ตกแต่งสำหรับที่นี่นะครับ ย้ำว่าสำหรับที่นี่นะฮะที่อื่นไม่มีนะครับสำหรับโช้คอัพฝากระโปรงแบบนี้ที่เข้ารูปแบบนี้นะครับ ส่วนล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด ก้านยก เอส ยู วี สีดำเงานะครับ ขนาดความกว้างของล้อ เก้าจุดห้า นิ้ว รัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ นะครับ ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากัน สองหกห้า หกสิบ ขนาดความกว้างของล้อก็ เก้า นิ้วครึ่งเท่ากันนะครับ ลูกค้าสามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลยนะฮะ หน้าหลังสามารถ ทำการ สลับได้เลยกรณีที่ลูกค้าใช้รถไประยะเวลาหนึ่งนะครับก็สามารถ สลับยางได้เลยก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าเนาะลดต้นลดค่าใช้จ่ายสำหรับในการใช้งานด้วยนะครับ สำหรับรุ่น แซด พี ก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วของรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับท็อปสุดของรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ สีนี้ก็เป็นสีที่ความต้องการค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ มองหารุ่นที่มีปุ่มกดสตาร์ท ก็ต้องเป็นรุ่นนี้ฮะเริ่มต้นเลยฮะรุ่น แซด พี พอรุ่นนี้ก็คือออปชั่น ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนด้านในนะครับคันนี้ก็คือมี keyless นะครับนี่ฮะมีปุ่ม กดล็อก เพราะว่ารถรุ่นนี้กุญแจ จะไม่มีที่สตาร์ทนะครับใช้ปุ่มกดสตาร์ทค่อนข้างจะ สะดวกสบายนะครับตรงนี้มีปุ่มกดสตาร์ทให้นะครับแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับสำหรับรุ่น แซด พี แต่แค่เป็นเกียร์ธรรมดาแค่นั้นเองนะครับรุ่นเกียร์ออโต้ก็มีนะครับในรุ่น แซด พี แต่คันนี้ก็คือที่ ผมจะส่งมอบลูกค้าก็คือเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับส่วนพวงมาลัย พวงมาลัยก็มี multifunction มี cruise control มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีทุกอย่างครบหมดนะครับ นี่ส่วนเบาะหนังก็เป็นเบาะ Coolmax นะครับเบาะที่ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีเบาะไฟฟ้าให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นที่เริ่มต้นมีเบาะไฟฟ้าแล้วก็เป็น รถรุ่นเริ่มต้นที่ เป็นแอร์ออโต้และปุ่มกดสตาร์ทมีให้ครบนะฮะตรงนี้ ส่วนปุ่มต่างๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับมีปุ่มที่ควบคุมไฟหน้า ปรับระดับความสูงต่ำได้นะครับตรงนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบรุ่นที่ มีปุ่มกดสตาร์ท รุ่นนี้คือรุ่นเริ่มต้นนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วฮะก็คือรุ่นท็อปของรุ่นเกียร์ธรรมดาเลยครับ กับรุ่น แซด พี แบบนี้นะครับการตกแต่งคันนี้ก็ตามนี้เลยฮะที่ผมถ่ายให้ชมทุกอย่างก็คือได้แบบนี้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นที่ลูกค้าสนใจนะครับก็นี่ฮะตัวนี้ก็คือเป็นออปชันที่ได้แบบนี้เลย สำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามชมนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้ฮะจะส่งมอบรถยนต์คันนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ รถสวยมาก เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับจาก เอฟ ซี ที่อยู่แถวบ่อวินนะชลบุรีก็เป็นอีกหนึ่งคันที่รับรถจบจริงตามโปรนะครับลูกค้าก็เดี๋ยวเดินทางกลับ ชลบุรีอาจจะแวะไปเจิมรถ ที่วัดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถใหม่ป้ายแดง รุ่นไหนที่สนใจก็แวะมาสอบถามทักทายกันได้เลยฮะยินดีให้บริการนะฮะกับผมฮะ หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับวันนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม